เอาละครับผมสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านเลยนะครับ แล้วก็สวัสดีคุณครูที่เคารพนะครับกระผมนายชูปถัมภ์ เรืองทิมเลขที่ หก เรียนอยู่ชั้นมัธยมศึกษาปีที่ห้าทับสองจะมาสอนกับเรื่องของโจทย์การเคลื่อนที่แบบฮาร์มอนิกอย่างง่ายอ่ะเริ่มต้นด้วยโจทย์ข้อแรกเลยครับอนุภาคหนึ่งเคลื่อนที่แบบฮาร์มอนิกอย่างง่ายด้วยความถี่เชิงมุม สิบ เรเดียนต่อวินาที มีความเร่งสูงสุด สี่สิบ เมตรต่อวินาทีกำลังสองอ่ะทีนี้เราดูกันเลยครับว่าโจทย์ต้องการอะไรโจทย์ต้องการหาแอมพลิจูดก่อนเลยก็วิเคราะห์ครับว่าแอมพลิจูดเนี่ยคือขนาดของการกระจัดหรือระยะทางการเคลื่อนที่ของวัตถุจากตำแหน่งสมดุลถึงจุดปลายทั้งสองข้างแน่นอนครับว่าเราต้องกำหนดจากสูตรคือโอเมก้าเท่ากับ สิบ เรเดียนต่อวินาทีโอเมก้าเนี่ยครับคือความถี่เชิงมุมและ สิบ เรเดียนต่อวินาทีนั้นนะมันก็มีค่าของความถี่เชิงมุมโอเมก้านี่เองนะครับแล้ว A max เนี่ยคือความเร่งสูงสุดที่เท่ากับ สี่สิบ เรเดียนต่อวินาทีดังนั้นเราก็จะใช้สูตร A max เท่ากับโอเมก้ากำลังสอง A นะครับอ่าจากนั้นนะฮะเราก็จะมาแทนค่าสูตรกันเลยครับผมเมื่อเราแทนค่าได้ สี่สิบ เมตรต่อวินาทีเท่ากับ สิบกำลังสอง A เนี่ยเราก็มาพิจารณาครับ สี่สิบ เมตรต่อวินาทีนะครับเท่ากับ สิบ นะกำลังสอง A ได้ค่านะครับผม A เท่ากับ สี่สิบ เนี่ยครับสูตรด้วย หนึ่งร้อย ก็จะได้เป็น ศูนย์จุดสี่ นั่นเองนะครับอ่า ศูนย์จุดสี่ เมตรโอเคเรียบร้อยแล้วครับผมสำหรับในส่วนของข้อแรกนะครับอ่ะข้อที่ขอไข่ครับอัตราเร็วสูงสุดโอเคเราวิเคราะห์นะครับจากสิ่งที่เราหาไม่ได้ครับแอมพลิจูดคือ ศูนย์จุดสี่ เมตรใช่ไหมครับทีนี้เราก็จะมาแทนค่าสูตรทันทีครับโดยการแทนค่าสูตรเนี่ยครับผม v นะครับคืออัตราเร็วสูงสุดครับผม Vmax เท่ากับ omega a โอเคทีนี้นะครับเราก็จะแทนค่าจาก Vmax นะครับเท่ากับ สิบ คูณกับ ศูนย์จุดสี่ เนี่ยก็ได้เป็น สี่ เมตรต่อวินาทีนั่นเองนะครับอ่าถัดมานะครับก็จะนำมาสู่ของข้อที่สองครับคือสมการการเคลื่อนที่แบบฮาร์มอนิกอย่างง่ายของอนุภาคเป็น x นะครับผมเท่ากับ ห้าเซนติเมตรอ่าคูณกับ cos นะครับผมพายส่วน หกสิบ t เมื่อ x เป็นการกระจัดในหน่วย cm t เป็นวินาทีนะฮะเวลาของ t เนี่ยวินาทีเท่ากับ สิบ วินาทีต้องหาว่าการกระจายของอนุภาคเนี่ยกับความเร็วความเร่งของมันเท่าไหร่เราวิเคราะห์เลยครับการกระจายของอนุภาคอ่ะเราจะใช้สูตรคือ x เท่ากับ a omega cos พายส่วน หกสิบ คูณ t เราจะแทนค่านะครับผมได้เป็น ห้า cm นะครับอ่า root สามส่วนสองคูณสิบอ่า root สามส่วนสองมาจากไหนเรามาวิเคราะห์กันได้เลยครับจากสูตรนะฮะที่ได้กำหนดมานะครับผมว่าอ่าชัดเจนแล้วครับเราก็ต้องทำการหานะฮะตัดกันก่อนได้เป็นพายส่วนหกนี่ก็ได้ ห้า cm นะครับกับ cos พายส่วนหกใช้หลักการตรีโกณมิติที่ผมเคยได้ทำการสอนนะครับใช้นิ้วนะฮะครับศูนย์ สามสิบ สี่ ห้า หกสิบ สามสิบนี่ก็จะได้เป็น cos นับไปทางขวาคือ root สามส่วนสองครับห้านะฮะห้าห้าคูณกับ root สามส่วนสองกระจัดนะฮะห้า root สามส่วนสองเซนติเมตรถัดมาคือการหาของความเร็วตรงส่วนนี้ครับเป็นหลักการสำคัญอย่างยิ่งต่อการวิเคราะห์และพิจารณาในส่วนต่างๆอีกคือความเร็วเนี่ยครับมันจะหาได้จาก v เท่ากับ a omega sin นะฮะคูณกับ omega t บวก phi v เนี่ยเราแทนค่าไปเลยครับเท่ากับห้าเซนติเมตรคูณกับ sin พายส่วนหกสิบนะฮะคูณสิบ v นะฮะอืมเท่ากับห้านะครับผมอ่าเท่ากับห้านะฮะ sin พายส่วนสิบกับสิบตัด นะฮะหาเหมือนเดิมนะครับไซน์พายส่วนหกเนี่ยครับมันได้มาจากตรงส่วนที่ว่าหกปุ๊บหักค่าไปไซน์นับทางซ้ายก็ได้เป็นเท่าไหร่ครับผมได้เป็นห้ากับหนึ่งส่วนสองครับ ได้คือสองจุดห้านะครับคำตอบ cm ต่อ s นะฮะเซนติเมตรต่อวินาทีนั่นเองครับ หาในส่วนของความเร่ง ซึ่งสูตรเนี่ยครับของความเร่งเนี่ยคือ a เท่ากับลบโอเมก้ากำลังสอง a cos โอเมก้า t เนี่ยครับอ่ะฉะนั้นเราก็แทนค่าปกติเลยครับผมหาความเร่งนะฮะ a เนี่ยครับเท่ากับ พายนะครับผมส่วนหกสิบอ่ากำลังสองแล้วห้าเนี่ยฮะอืมจากนั้นนะครับ cos cos พายส่วนหกสิบและสิบนี้นะครับ ตัดตัดเรียบร้อยครับ ทั้งหมดตรงส่วนนี้มันคือกำลังสองนะครับก็ได้เป็นพายกำลังสองกับสามพันหกร้อยครับ ที่ถูกคูณอยู่ห้าอยู่ตรงนี้ เราตัดให้เรียบร้อยครับ ก็จะได้เป็นเจ็ดร้อยยี่สิบครับ อ่าเจ็ดร้อยยี่สิบนะครับ กับ cos พายส่วนหกจากประการที่ผมเคยอธิบายไปเบื้องต้นอีกแล้วนะครับปึ๊บปึ๊บตัดได้เป็นคูณสามจุดสองครับ อ่า ก็จะได้เท่ากับเป็นพายกำลังสองคูณสามนะครับ ส่วนด้วยหนึ่งสี่สี่ศูนย์ครับผม อ่า นี่คือค่าที่เราดีดออกมาได้แล้ว ก็จะให้ค่าจากการที่เราเนี่ยคิดบอร์ดอะไรเสร็จสับปุ๊บเนี่ยครับ ก็จะได้คือศูนย์จุดศูนย์หนึ่งหนึ่งแปดนะครับ หรือเท่ากับศูนย์หนึ่งสองครับ โอเคพายกำลังสองนั่นเองครับนะครับผม อ่ายังไงก็ขอขอบคุณคุณครูนะครับที่เคารพที่ได้รับชมคลิปของผมจนจบนะฮะแล้วก็หวังว่าความรู้ตรงส่วนนี้สามารถนำไปต่อยอดให้กับเพื่อนๆหลายๆท่านนะครับ และบริบทที่จะนำไปใช้ในเรื่องของ เอส เอช เอ็ม หรือการเคลื่อนที่แบบ Simple harmonic นะครับผม